ชื่ออัญมณีวงศ์อรุณค่ะ ชื่อเล่นชื่ออัน เป็นโปรกอล์ฟอาชีพค่ะเริ่มเล่นกอล์ฟตอนอายุ 3 ขวบค่ะ แล้วก็เริ่มไปแข่งตอน 5 ขวบ ได้แชมป์รายการ Junior World ค่ะเป็นแชมป์เยาวชนโลก ตอนนั้นไปแข่งที่สหรัฐอเมริกา น่าจะอายุประมาณ 8-9 ขวบ ปกติก็ซ้อมทุกวัน แต่ว่ามันจะมีบางวันที่ออกรอบอะไรเงี้ยอาจจะ 3 หรือ 4 วันต่ออาทิตย์ เดินประมาณ 3 4 5 โล ไม่ได้เดินทุกวันอาจจะแต่ว่ายืนอ่ะยืนตีอ่ะทุกวัน แค่ยืนมันก็ปวดได้แล้วอะไรที่แมตช์หัวหินเป็นแมตช์ใหญ่ ตีอยู่แล้วมันเจ็บตรงใต้ตาตุ่มค่ะที่เป็นฝ่าเท้า มันเจ็บมากเจ็บจนแบบเดินไม่ไหวแล้วแบบตีไม่ได้ ต้องถอนตัวแล้ว แล้วแบบหลังจากนั้นก็เจ็บยาวเลยเหมือนแบบเรื้อรังอันนั้นมันจะไม่มีสมาธิในการโฟกัสในแต่ละช็อตแล้วก็จะทำผลงานได้ไม่เต็มที่มากพอ แค่เที่ยวห้างเงี้ยใส่รองเท้าผ้าใบก็ปวดแล้ว ไปหาหมอไปบำบัดอะไรก็ไม่ช่วยอัลตราซาวด์อะไรก็แบบไม่ได้ ก็เลยลองเข้ามาปรึกษาดูค่ะพอไปถึงเจอพี่มุกก่อนเจอพี่มุกก็แบบว่าถามประวัติว่าแบบเจ็บตรงไหนแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปหา teacher บิวแล้ว teacher บิวก็ตรวจดูว่าแบบมีร่างกายตรงไหนที่แบบไม่เท่ากันไหล่ต่ำกว่าของหนูข้างซ้ายรู้สึกว่าจะ 9 องศาข้างขวา 15 ก็ถือว่าเยอะสัปดาห์แรกปวดน่องมากเพราะว่าต้องไปซ้อมยืนซ้อมเกือบทั้งวัน ปวดน่องแล้วก็เจ็บตรงที่พื้นรองมันบีบเข้ามา ที่จะปรับองศาให้มันมาตรงที่เชื่อมไปถึงหลังล่าง แต่ว่าพอใส่เนี่ยแล้วมันไม่รู้สึกปวดตรงนั้นเลยค่ะเหมือนมันไม่ต้องกังวลว่าตีไปแล้วมันจะเจ็บตรงนี้ไหมถ้าลงน้ำหนักไปแล้วมันจะแบบมันจะตีได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบมันสบายใจขึ้นค่ะแล้วเหมือนแบบว่าผลงานมันก็ย่อมดีขึ้น คือบางคนจะคิดว่ากีฬากอล์ฟค่ะเป็นแบบกีฬาสบายๆแค่เดินแค่ตีแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะค่ะมันต้องจัดระเบียบร่างกายต้องโฟกัสว่าลูกนี้จะตีไปตรงนู้นตรงนี้ ก็อยากให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองค่ะว่าแบบมีอาการเจ็บอย่างที่หนูเล่าไปบ้างไหมหรือแบบอาจจะเจ็บตรงอื่นก็ได้แบบเจ็บแล้วมันไม่หายสักทีก็ลองเข้ามาปรึกษาที่ PBS ก่อนก็ได้ค่ะแบบยังไม่ต้องตัดสินใจทำอะไรก็ได้ ทางพี่มุกแล้วก็ teacher บิวก็จะให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ค่ะ